ค่ะ พบกันในช่วงที่2นะคะช่วงที่2เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า เป็นช่วงของการหมุนนะศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า underarm turn นะคะ under แปลว่าใต้ arm แปลว่าแขนนะคะ turn แปลว่าหมุนเพราะฉะนั้นเป็นการหมุนใต้แขนผู้ชายนะในช่วงนี้นี่ ผู้ชายครูจะสาธิตผู้ชายก่อนเพราะว่าการเดิน underarm turn ของผู้ชายเนี่ยไม่ยากนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยจะยากกว่า นะคะ เพราะว่าผู้ชายจะต้องใช้สัญญาณนำนักศึกษาท่านไหนก็ตามที่เรียนผู้ชายก็ต้องจำวิธีการนำผู้หญิงในช่วง underarm turn นะคะครูสาธิตผู้ชายคือผู้ชายเนี่ยนะคะ เราเดิน basic นะคะเราเดิน basic 2ชุดตามที่ครูบอกเอาไว้นะคะตามที่ครูบอกเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้น เราเข้าคู่กับผู้หญิงนะคะมือขวาเราโอบหลังผู้หญิงมือซ้ายเราตั้งนะคะประมาณระดับหูหรือเลยระดับหูนิดหน่อยเราเข้าคู่กับผู้หญิงเดินในชุดที่1ใช่ไหมคะ basic เริ่มจากขาซ้าย1 2 3แตะ4 5 6แตะในชุดที่2 7 8 9แตะ10 11 12แตะในช่วงที่นักศึกษากำลังก้าวนะคะก้าววางเท้าในจังหวะที่12เนี่ย นักศึกษาผู้ชายควรจะต้องยกมือซ้ายขึ้นนะคะขึ้น เพื่อให้ผู้หญิงรู้ว่าจะเป็นสัญญาณตัวหมุนจากนั้นให้ผู้หญิงหมุนเนี่ยในก้าวแรกนะคะ ให้ผู้หญิงหันหลังให้เราเราก้าวตามไปก้าวซ้ายตามไปนับ1นะคะ จากนั้นนะคะช่วงที่หมุนเนี่ยเราสามารถการหมุนเนี่ยคือการเขียนเลขศูนย์นะการเขียนเลขศูนย์เราก็เอามือซ้ายออกมายื่นออกมานะคะพอก้าวที่2ที่ผู้หญิงหมุนกลับมาหาเราเราก็เขียนเลขศูนย์กลับเข้ามานะคะ ก้าวที่3เราเดินซ้ายขึ้นไปนะคะเราก็เจอกับผู้หญิงเรามือลง3แตะ นะคะก็จะกลับมาเจอกันเหมือนเดิมจากนั้นเราก็ถอยหลังด้วยเบสิก4 5 6แตะเหมือนเดิมนะคะ7 8 9แตะ10 11 12แตะ ในขณะเดียวกันนะคะถ้าผู้หญิงนะคะ เดิน side step ไปด้านข้างนะคะ เราก็จะเดินด้านข้างด้วย1 2 3แตะ4 5 6แตะจากนั้นจะมีการหมุน side step นะคะหมุน underarm turn แบบ side step ไปด้านข้างนะผู้หญิงจะหมุนไปด้านข้างเราก็จะยกมือซ้ายขึ้นเหมือนกันนะคะตั้งแต่จังหวะที่1เลย ตั้งแต่ครูขออนุญาตนับเป็นจังหวะที่7เลยนะคะเรียกว่าหมุนออกนะคะ7 8 9แตะแล้วก็นะคะเอามือซ้าย นะคะคว่ำลงบังหน้าเราเพื่อที่จะหมุนผู้หญิงเข้าเขียนเลข0เข้า10 11 12แตะ นะคะแล้วก็เริ่ม basic ใหม่ตรงนี้พวกเราเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้เข้าคู่กันเพราะฉะนั้นในการปัญหาในการเดินจุดนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนอกจากว่าเราจำเป็นจะต้องเข้าคู่ด้วยกันเองนะหรือว่าเดินกับคนที่บ้านก็แล้วแต่ สำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงอาจจะยากนิดนึง ครูจะสาธิต underarm turn คือการหมุนใต้แขนของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเดิน basic ชุดแรกนะคะ 1 2 3 แตะ 4 5 6 แตะ 7 8 9 แตะ 10 11 12 แตะ ผู้ชายยกมือขึ้น เราแตะเท้าขวาอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ เราจะหมุนตัวไปทางขวา นะ หมุนตัวไปทางขวา ครึ่งวงกลมเลยนะคะ คือหันหลังให้ผู้ชายเลย พร้อมกับก้าวเท้าขวาไปนับ 1 นะคะ เราจะยืนเท้าขวาหันหลังให้ผู้ชาย เรานับ1นะ ผู้ชายก็จะเริ่มหมุนให้เราต่อ จากนั้นก้าวที่2เนี่ย เราจะก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปข้างหน้า ยืนน้ำหนักด้วยขาซ้าย นะ ยืนขาซ้ายอย่าเปลี่ยนน้ำหนักนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะขวาหันอีกทีนึง เพื่อที่หันหน้ามาเจอกับผู้ชาย นะคะ เจอกับผู้ชายเสร็จเนี่ยนะคะก้าวที่2เนี่ยเราก็ยังยืนน้ำหนักที่เท้าซ้ายอยู่ จากนั้นเราจะถอยหลังด้วยเท้าขวา 3 แตะ ก็เป็นอันจบการหมุน underarm turn ของผู้หญิง จากนั้นเนี่ยผู้หญิงก็จะเดินขึ้นหน้าด้วยเท้าซ้าย 4 5 6 แตะ ถอยหลังด้วยเท้าขวา 7 8 9 แตะ กลับ basic ด้วยเท้าซ้าย 10 11 12 แตะ จากนั้นการหมุนแบบ side step เราก็จะเดิน side step ก่อนในลวดลายที่ 2 1 2 3 แตะ 4 5 6 แตะ เหมือนกันกับผู้ชาย คือผู้ชายยกมือในจังหวะที่ 7 เราก็จะหมุน side step ไปด้านข้าง ครูขอเน้นว่าไปด้านข้างนะคะ ไม่ได้ถอยหลัง ไปด้านข้างก็คือก้าวที่ 1 ก้าวขวาไป1นะคะ ไปด้านข้างนะคะ ก้าวที่ 2 ก้าวซ้ายไปแล้วก็หันหน้ามาเจอกับผู้ชายนะคะก้าวที่ 3 แยกเท้าขวาออก แล้วก้าวที่ 4 แตะซ้าย หมุน side step นะคะกลับด้วยเท้าซ้ายไปด้านข้างเท้าซ้ายนะคะ ก้าวที่ 10 นะคะ ก้าวที่ 11 ก้าวเท้าขวาไปนะคะ ด้านข้างแล้วหันหน้าเจอกับผู้ชาย จากนั้นก้าวที่ 12 แยกเท้าซ้าย นับ 12 แตะ จบแล้วเราก็จะเริ่ม basic ใหม่ ก็เป็นการจบ การหมุน side step ของผู้หญิง ค่ะ ก็นักศึกษาก็ลองฝึกในช่วงที่ 2 นี้ดูนะคะ ก็คือการหมุน underarm turn กับการหมุน side step ส่วนผู้ชายก็ การยก แขนเพื่อนำผู้หญิงนะคะ ช่วยหมุนใน underarm turn แล้วก็ side step เหมือนกันค่ะ ครูขอจบช่วงที่ 2 เท่านี้นะคะ